ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโอนี่
โอ้ยต้อง
บ่มีหลายอยู่ เอาน้องเงยหน้าเนี่ย ให้หัวให้ดำหน้านะ ถ่ายวิดีโอนี่ นี่เบิดอะไรนี่ ถ้าบ่มีแนวแลนเขาต้องย่างใส่เอาทีละเบิ่งเอา ว้าย โลกต้มตุ้มหมดแล้วลูกกัน เอาหมอนี่ก็ดำเร็วกว่าเก่าป่ะนี่ ฮะ ว้ายออกกล้องแน่ไว้ได้นี่ดำป้ามาเถอะโอ้บุญ บุญ มาขาก็ดำเร็วกว่าเก่าเลย โอ้ออกกล้องดีกว่าท่านมาถ่ายวิดีโอกันหรอก โอ้ แม่นภาพสองภาพสามภาพสี่แล้วป่ะนี่ มันก็หนาใหญ่แท้เนาะป่ะ อุ้มสองมัดพร้อมโอ้ย เมื่อยเอาเด้อตอนนี้ ตากล้องเมื่อยก็มูไปนะถ่ายวิดีโอไว้ตอนนี้ มันภาพนิ่งแล้ววิดีโอได้ป่ะเนี่ย เอาพวกนี้ก็ด่าไงเนี่ย โอ้ยถ่ายด่าเขาเนาะ ถ่ายด่าก็ถ่ายเป็นป่ะเนี่ย
มันไม่คุยดอกดาอยู่นี่
คุณมีความรู้สึกไงครับการดำนาครับ
มันด่ากัน
ความรู้สึกว่า
รู้สึกว่าร้อนครับ
เป็นร้อนครับ ครับท่านสมัครผู้ใหญ่บ้านว่าไงครับ มีความรู้สึกไงที่มาทำอะไรดำนาช่วยชาวบ้านเขาอย่างนี้ครับ
ช่วยพี่น้องก็ดีแล้ว
เขาบอกว่าสร้างภาพเปล่าครับ ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านครับ
บ้านเดียวกันเมื่อกี้เนี่ย
ครับเขาบอกว่าสร้างภาพเปล่าครับเนี่ย
ไม่สร้างไม่สร้าง
ธรรมดาเขาบอกไม่เคยทำนาเลย
ธรรมชาติ
ทำจากใจจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
จริง
ครับกระแสเขาบอกว่าสร้างภาพครับ
ไม่ใช่ผักชีโรยหน้านะ
ครับ อันนี้ก็ทำจริงครับพูดจริงทำจริงครับ ครับอย่างที่เราเห็นนะครับ เอา นี่ครับเหตุการณ์จริงครับรถไถนาติดแล้วครับตอนนี้ครับ อันนี้เหตุการณ์จริงครับ เราไม่ได้สร้างภาพครับ
ร้อนนะครับตอนนี้ครับ ร้อนเลยครับ
ครับจากสดครับจากสดจาก วีเดียเลยครับเนี่ยครับสดเลยครับ ครับสดจากศาลาแดงครับ <laughs> หูฝายครับ
ฝ่ายของเรานะครับ
ครับ
แก่พ่อครับ